นะเออพังงู พระเจ้าก็ถือสองสามร้อยตัวสี่ห้าเนาะพระเจ้าถือสามร้อยก็ตัวพระเจ้าก็
กราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินกับมาฮอดบ้านปูนกนะคะเปรตปูนกเพิ่นเข้าสวดสวดเนาะค่ะแอดมินกับบ่พลาดที่จะมาติดตามให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆแล้วก็สิได้เป็นกำลังใจกับทางช่องเนาะค่ะเนาะ แอดมินได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นฝันดีเนาะค่ะ แอดมินสิพาตามติดกระแสความฝันปู่เนาะค่ะ เพื่อเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีเป็นมีแนวทางดีๆฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นสิฝันว่าจังใดนั่นก็ให้ เอฟ ซี มาติดตามไปพร้อมๆกันกับแอดมินเนาะค่ะเนาะ
ครับปู่ครับ
สาธุเด้อบุญรักษาบุญ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เฮาบุญห้อมบุญคุณคุ้มครอง คุณศีลคุณธรรมเนาะอันอันก็เรื่องความฝันบัด
ครับ ครับ
หลังจากว่าเด็กออกไปว่าเมื่อคืนกูนั่งภาวนาอยู่ จนฮอดตีสามเมื่อคืนนี่เนาะแบบกูก็เลยว่าเออมัน มานอนลงจักหน่อยก่อนว่าซั่นพ่อสังขารเฮามันสิบ่ได้แย่ ก็เลยหลับไป หลับไปประมาณตีห้านี่กูเพราะว่ากูจะตื่นประมาณตีห้าครึ่งกูจะตื่นเสมอนะ ก็ฝันว่าได้ไปงานบวช ไปงานบวชคน ไปงานบวชเขาเรียกว่า มีคนมาเซิ้นไปเอารถ แต่เขาสรุปว่ามีเสียง เขาเรียกว่าเอ๊ะ สีมายังนี่เนาะว่าซั่น เขาเรียกเอ้าถามแต่ถามผมตัวนะ ก็ดีไปพ่อปู่ปะขาว หนวดขาวปัญญางมาตั้งแต่ศาลา ยางมาเอ้าว่าจังไดล่ะอันท่านอันมุนีว่า ผม มา งานบวชอันเพิ่นครับ ได้เราไปล่ะว่าซั่นสติปัญญาว่าซั่น โอ้ยผมก็บ่ได้แล้วผมจังหาผู้หูถ้ำนี่แล้วสอนผมมา โอ้ยถ้ำก็อยู่น้ำโตเจ้าของเพิ่นว่า สิถ้ำเจ็ดถ้ำสี่ ถ้ำแปดก็อยู่น้ำเจ้าของเด้อ เออ
เจ็ดสี่แปด
แล้ว
เจ็ดสี่แปด
เออก็เลยว่าห่วย ครับว่าซั่น แต่ว่า ก็อย่า อัน เสาะอย่าหาอีกว่าซั่น เออทำตัวนี้ทำเจ็ดทำสี่ทำแปดนี่คันเจ้าศึกษาดีๆเจ้าสิได้สติได้ธรรมมันเกิดขึ้นหลายว่าซั่น ปานลูกแก้วสารพัดนึกพุ่นแล้วนึกได้เอาโลดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ซุ่มที่ว่า อันเขาเจ้าไปนำเขาเจ้ามาฮับเขาเจ้าไปนำหั่นเขาเจ้าเลยว่ามีผู้หนึ่งเว้า ผู้ปะขาวผมยาวด้วยหั่นว่าซั่น ปู่ปะขาวผมยาวว่าซั่นโอ้ยเจ้าของก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วเจ้าของก็ว่าเออเพิ่นก็ย่างไปทางศาลาหม้องหม้องต้นโพธิ์ด้านหลัง หายไปซื่อๆหั่นน่ะปู่รถสะดุ้งย้านว่าซั่นยาว่ามันหยังน้อว่าซั่นสะดุ้งตื่นมามานั่งพิจารณาเอ๊ะมันแม่นหยังน้อว่าซั่นเออธรรมตัวนี้ธรรมเจ็ดสี่แปดนี่มันคือหยังว่าซั่นเอามานั่งพิจารณาเบิ่งว่าโอ้มันก็เป็นธรรมที่เป็นมงคลธรรมเจ็ดนี่ก็คืออภิธรรมทั้งเจ็ดให้พิจารณาอ่าธรรมสี่นี่ก็คือดินน้ำลมไฟธรรมแปดนี่ก็คือพระอ่าธรรมอริยมรรคแปดอริยมรรคแปดเออคือการอ่าเป็นเป็นธรรมอันมงคล ที่เราจะต้องศึกษาต้องเล่าต้องเรียนเขียนให้อ่านให้คล่องมานั่งคิดพิจารณาแล้วโอ้คันเฮาตีเป็นเลขมันก็ดี มันก็ได้อยู่แต่ว่าเออมันก็เป็นบุญไผบุญมันละเนาะเออแต่ผู้มั่นใจก็คือ ผู้ใดหาวันเดือนปีเกิดของของหลวงปู่พิบูลได้หั่นผู้ว่าเลขมันจอกอยู่หั่นล่ะเออดังนั้นนี่คนเฮาคันไปยึดติดยึดมั่นอยู่นำโชคนำลาภหลาย มันก็เป็นคนขี้คร้านคนขี้ทุกข์แต่ว่าคันเฮาบ่ไปยึดติดเฮาฟังแล้วเฮาก็เอาไปฝันเอาหามันเห็น
อืมฟังอืม
แต่ว่าตอนนี้หลับตาเนี่ยมันสิเห็นเป็นเจ็ดหลายหลายจักมันสิมาเจ็ดหยัง
เจ็ดเจ็ดยังก็ค่ะ ปูว่าหันสามตัวปู
เออ เออเจ็ด
ย้ำอีกเทื่อเนี่ยค่ะ
เจ็ดสี่แปด
โอ้นี่คือความฝันเนาะค่ะ
เออเลขความฝันปู่คือเจ็ดสี่แปดแต่ว่าปู่อยากให้ไปหา อ่าพศเกิดของหลวงพ่อพิบูลเด้อ
อ๋อค่ะ
ครับ
ว่ามันสิมาตรงกันกับตัวนี้บ่เออ
อืมอืม
คันว่ามันตรงก็อย่าลืมบอกปู่นำเนี่ยเด้อปู่สิได้ซื้อนำตัว
นี่ความฝันเนาะค่ะเนาะเจ็ดสี่แปดเนาะ
เออ อันนี้เป็นความอืมเพราะว่างวดที่งวดมันออก ออกวังหันนี้เออปู่กับฝัน ฝันเห็นปู่ปะขาวเพิ่นขี่เต่ามา
ครับ
ปู่ก็เลยว่างวดวังหันนี่ปู่เลยว่า เอ๊ะไปเบิ่งในความฝัน เพิ่นก็บอกว่าเลขมันสิมีอ่าสองมีเจ็ดอ่ามีเก้ามันก็มีมันเลขมันตรงกันสิออกบ่ว่าซั่นปู่ก็เลยไปบอกเขาเจ้าว่าซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองนี่เด้อน้องพรเอ้ยอยู่ลำปางอ่าแกก็ไปซื้อ แต่ว่าเขาบ่ขายให้บัด
อืม
เลขมันอั้นเออเลขมันอั้นแต่สี่ห้าห้าสี่เนี่ยมันบ่อั้นก็เลยได้พอได้ค่าขนมหั่นล่ะเออ
อืม โอ้ครับ
เออหั่นล่ะได้พอค่าขนม
ถูก ถูกกันหลายไหมครับปู่
กะหนองวัวซอ
ครับ
บ้านอันอำเภออุบมุงเนาะมื้อนั้นปู่ไปปู่ไปปู่ไปบอกเพิ่นแล้วปู่ก็ไปบอกแม่ค้าขายมะม่วง
อืม
กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่หั่นล่ะเขาเจ้าก็ได้กันหลาย
ครับ
แล้วก็ไปอำเภอกุดจับ
ครับ
เออ
เจ็ดสี่แปดนะเนาะ
บ้านปะโค เขาก็ได้กัน อ่าพอดีเขาเฮ็ดงานราชการ เขาก็เลยบ่ให้ลงมาเพราะว่าเขาว่าให้เขาเฮ็ดงานราชการเดี๋ยวว่างเขาสิเข้ามาหา เออแล้วก็คนอยู่หนองหาน อยู่แถวโรงเรียนอูบอันงูหยังหั่นน่ะเออพังงู พระเจ้าก็ถือสองสามร้อยตัวสี่ห้าเนาะพระเจ้าถือสามร้อยก็ตัวพระเจ้าก็ว่าสิเข้ามาอยู่แต่ว่า ก็ปู่ก็บ่ได้หวังนำดอก แต่ว่าถือแล้วปู่ก็ดีใจว่าลูกหลานได้มีเงิน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง
สองร้อยตัวก็เป็นเงินสองแสนนะครับ
อืม อืม อืมก็บ่ฮู้เขาละเนาะเออให้เขาเออ
อืมครับครับ
ก็แล้วแต่เขาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพราะว่าปู่บอกแล้วว่า ปู่โปรดให้บ่เออแต่ว่าให้หลง ได้ก็อย่าไป ไปกินเหล้าเมายา ให้เอาเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอ่าใช้หนี้ใช้สินเท่านั้นละปู่ก็ภูมิใจแล้วแล้วก็หยาดน้ำลงอ่าอุทิศกุศลให้ เทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรปู่ก็ดีใจแล้วหั้นนะ
ครับ
เออแต่ว่าบัดนี้มันถือกหลายเขาเจ้าก็ยังบ่ได้รวบรวมเงินให้กันจั่งใดบุ เออก็โทรมาบอกอยู่ว่าลูกถือกแล้วปู่เมื่อวานเขาเจ้าส่งบิลมาให้เบิ่งแล้ว เออเลยบอกโอ้ถือกแล้วก็ดีแล้วล่ะลูกเออ ถือกเออแต่ว่าบัดนี้อ่าทั้งสี่ซองนี่ก็ขอฝากไว้นำแน่
ค่ะ อันนี้ก็แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
กันว่า อ่าให้กดติดตามกันหลายๆ
เจ็ดสี่แปดเนาะค่ะ
เออ
เลขฝันปู่นบเนาะค่ะ
กดติดตามกันหลายๆส่องกันดีๆเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้เป็นสะพาน
เอฟ ซีสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะ
เป็นสะพานไปหาของมาที่สู่ผู้สู่คนเด้อสา
สา
สาธุค่ะ
ธุ
ธุ
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เจ็ดสี่แปดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นความฝันของปู่นมนะคะ ผู้ใดมากระจัดผู้ใดบ่มากระพาน ให้ใส่วิจารณ์ในการรับชมรับฟังผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว แอดมินขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ความฝัน